ตลาดสดพระราม4ร่วมด้วยช่วยขายโดย ดีนี่ สบู่เหลวอาบสระสมายบูสเตอร์ซีรีส์ เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์ ร้านยำแซ่บนัว เปิดเที่ยงวันยันเที่ยงคืน ขายดิบขายดี เพราะคุณพี่เขาใส่ใจ
สูตรเด็ดเคล็ดลับของเราอยู่ตรงไหนจ๊ะพี่นนท์
สูตรเด็ดของเราก็อยู่ที่น้ำตาลเคี่ยวนะครับ เพราะว่าทุกอย่างเราจะรวมอยู่ที่ในหม้อนั้นเลย คือของเราจะเป็นยำที่แบบว่า ยำจานต่อจาน
น้ำตาลเคี่ยวหม้อนี้ล่ะค่ะ คือของดี มัดใจลูกค้าจนอยู่หมัด วันนี้พี่นนท์จะมาบอกสูตรเด็ดเคล็ดลับการทำน้ำตาลเคี่ยว คุณผู้ชมเอาไปทำกินทำขายได้เลย แต่ก่อนจะไปทำน้ำตาลเคี่ยว แวะมาดูของขายดีประจำร้านยำแซ่บนัวซะก่อนค่ะ
เมนูง่ายๆนะครับที่แบบทั่วๆไปมีแต่ร้านเราจะขายดีมากคือยำมาม่า
หรอยำมาม่าคือปกติที่อื่นเขาก็มีนะแต่ทำไมร้านพี่ขายดีมันต้องเด็ดนะหนูว่า
ใช่ครับ ใช่ พอเอามาใส่น้ำยำแล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยคือมันลงตัวมากเลยคือแบบรสชาติแบบ
มันอร่อยใช่ไหม
ใช่ครับ love เลย
นอกจากยำมาม่าที่ว่าเด็ดแล้วยังมียำน้องใหม่ที่กำลังมาแรงแซงโค้งยำอื่นๆ นั่นก็คือยำเส้นมันเทศ เจ้าเส้นมันเทศมันก็คือเส้นในชาบูหม่าล่านี่แหละค่ะ ซึ่งเขากำลังฮิตฮอตกันฝุดๆ ทั้งเหนียว นุ่ม แล้วก็หนึบๆ คราวนี้ก็มาทำน้ำตาลเคี่ยวกันต่อ คุณผู้ชมเตรียมจดสูตรโลด
น้ำตาลเคี่ยว
อยู่ ใช่ครับ
มันมีความเด็ดยังไงพี่เล่าสิจ๊ะ
ก็ของเรานี่ก็คือเราใช้น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลแท้นะครับก็จะมีส่วนผสมอื่นๆอีกจะเป็นเราใส่โซดาใส่น้ำมะขาม
แต่ประเด็นคือความอร่อยของเขานี่นะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับส่วนผสมอย่างเดียวมันมีกรรมวิธีของเขา
เราก็จะเริ่มจากใส่น้ำตาลทรายก่อนนะครับเพราะน้ำตาลทรายมันจะไม่หวานแหลมนะครับ
น้ำตาลทราย อ๋อมันจะหวานนวลๆ
ใช่ครับเรา
คือน้ำตาลทรายกับน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดเนี่ยมันหวานไม่เหมือนกันเลยนะเพราะฉะนั้นเราใส่น้ำตาลทรายก่อน
ใช่ครับ ใช่น้ำตาลทรายใส่2ช้อนนะครับ
ใส่2ช้อน
ใช้น้ำตาลทรายแดงครับที่ร้าน ครับแล้วก็จะเป็นดอกเกลือนะครับ
ดอกเกลือ
ดอกเกลือ1ช้อนครับ
ก็คือเกลือเม็ดใหญ่ๆไม่ต้องละเอียดมากๆดอกเกลือ
ใช่ครับก็จะเป็นน้ำมะขามนะครับ
น้ำมะขามเปียก
น้ำมะขามเปียกนะครับ เราจะใช้อยู่1/3ครับ
โอเค เป็นสูตรของเขานะนี่
ใช่ ตอนนี้ก็จะเป็นโซดานะครับ
โซดาได้เขาใส่ทุกที่เขาก็ใส่โซดาแต่เวลาที่เราทำเราต้องรู้ว่าทำแล้วมันจะน่ากินขนาดไหนน้ำกระเทียมดอง
โซดาก็ 1/3ครับ ใช่ อันนี้น้ำกระเทียมดองใช่ครับโอเค
ใช่ค่ะน้ำเมาก็แล้วแต่ไปนะคะ
ครับ
เสร็จแล้วก็น้ำปลา
อันนี้น้ำปลาขาดไม่ได้เลย
น้ำปลานี่ขาดไม่ได้เลยพี่นนท์เราก็ต้องมีน้ำปลาดีก็นี่เลยนะคะน้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์ไม่เค็มโดดเค็มกำลังดีทำกับข้าวทำเมนูไหนก็อร่อยกลมกล่อมน้ำปลาแท้ตาเด็กสมบูรณ์เลิศ
ใช่ ใช่
ออกค่ะ
กลิ่นหอมมากครับ
ไม่ผิดหวังจริงที่กินน้ำปลาตาเด็กสมบูรณ์นะคะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาล
น้ำตาลค่ะ
มาทำมะพร้าวครับ1 กิโล
1 กิโลค่ะ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณน่ะได้สุขใจ
ครับมันก็จะเป็นแบบสีคาราเมลเลย
เฮ้ยอร่อยมากพี่ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ใช่ กลิ่นหอมน้ำปลาน้ำปลาสำคัญคือต้องเป็นน้ำปลาแท้นะครับ
อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะ
ใช่ครับ
น้ำปลาพอมันได้น้ำปลาดีอ่ะพี่กลิ่นมันหอมเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหถึงบอกเลยว่าไม่เค็มโดดเค็มกำลังดีเลยค่ะ
ความหอมจากน้ำปลาแท้ๆ บวกกับความหวานนวลของน้ำตาลมะพร้าวทำให้ยำทุกจานของร้านพี่นนท์เลิศสมกับชื่อร้านยำแซ่บนัวจริงๆ แซ่บกรี๊ดเลยล่ะคุณผู้ชม
เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหาร ทางเราขอมอบน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์ทำได้สารพัดเมนูและอร่อยทุกเมนูทั่วไทยให้หนึ่งกระเช้าค่ะ
บุโกะถามนะตำแหน่งสุดท้ายที่ทำงานก่อนมาเปิดร้านขายยำแบบ เต็มตัวพี่ตำแหน่งอะไรตอนนั้น
Senior Sales Manager ครับ
เป็นถึง manager แล้วว่าพี่คนเราทุกคนมีอาชีพหนึ่งอาชีพสองถ้าอาชีพหนึ่งทำแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่พอมาเจออาชีพที่แบบเฮ้ยอันนี้มันเหมาะกับเราเราเป็นเจ้านายตัวเองเราทำแล้วเรามีความสุขเรา
ใช่ครับ ใช่ ใช่
happy บุ๊กก็ว่ามันก็ไม่สายนะ
ใช่
ร้านพี่เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาขายดีมากขายดีขนาดว่าพวกแบบแอปพลิเคชันน่ะ 90% มาต่อร้านเขานะ รายได้เขาเป็นหลักล้านนะเธอต่อเดือนเนี่ยฉันพูดตรงๆนะอันนี้ไม่ได้พูดโกหกนะ
ปังปะล่ะยอดขายต่อเดือนจาก Delivery อย่างต่ำนะเธอปริมปริมล้าน คุณพระ แล้วถ้าปังๆ ยอดขายเดือนเดือนหนึ่งเป็นล้านค่ะ ของดีฝีมือก็ต้องมีบวกความใส่ใจเข้าไป มันใช่เลย แต่เท่านี้ยังไม่พอค่ะ มันต้องขอ สนับสนุนโดย น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
ก็ยังไม่เชื่อหรอกก็เลยแบบลองขอดูไม่รู้ลูกค้ามาจากไหนก็คือเหมือนจัดคิวให้หมดเลยออเดอร์เด้งรัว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 ยอดขายวันนี้50,000
ไม่ใช่แค่ที่ร้านนะที่ห้องเนี่ยเป็นสำนักเลยค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็น องค์ไม้เทพทาโร่บูชามาอยู่ที่80,000
ตลาดสดพระราม